ไวรัสและแบคทีเรีย เป็นเชื้อโรคทำลายภูมิคุ้มกันที่อยู่ใกล้ตัวแบบคาดไม่ถึง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณด้วย SWP พลูคาว สกัดจากพลูคาว 100%โดยพลูคาวจะช่วยกระตุ้นการสร้างและแบ่งเซลล์ของเม็ดเลือดขาว ที่เป็นภูมิคุ้มกันหลักของร่างกาย ปรับสมดุลการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลืองให้ดีขึ้น ส่งผลดีต่อระบบการทำงานของร่างกาย เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรค HIV งูสวัดสะเก็ดเงิน มะเร็ง ภูมิแพ้ ผื่นคัน โรคซึมเศร้า นอนไม่หลับ แพ้เคมีบำบัด ความดันโลหิต ทานง่ายไม่เหม็นคาว เพียงวันละ1 เม็ด หมดกังวล ไม่ทิ้งสารตกค้างในตับ ผ่านการทดลอง พัฒนาสูตร และรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกต้านไวรัส สร้างภูมิคุ้มกัน เลือก SWP พลูคาว สกัดจากพลูคาว 100%